คำคมเหล่านี้ต้องหลีกทางให้นักเตะบาร์เซโลนาเขาพูดอะไร เย็นๆไว้นะ แชมป์ จัดไป บาร์เซโลนา บาซ่าฮอตสุดๆฮะในลีกปาเอยา10 นัดชนะ 9 นำเป็นจ่าฝูงแล้วก็ล่าสุดในเวทีถ้วยใหญ่สุดของยุโรปก็เพิ่งชนะบาเยิร์นแห่งเยอรมันไปถึง 4-1 แต่คนที่เด่นที่สุดไม่ใช่กองหน้าเลวันดอฟสกี้ไม่ใช่ปีกยามาล น็อตกองกลาง กาบี้หรือเปดรีแต่เป็นกองหลัง number 23 Jules Koundé กองหลังวัย 25 ซึ่งทีมยกย่องเขาว่าเป็นผู้เล่นที่ฟิต 100% และถ้าเขาไม่เจ็บไม่มีวันที่ทีมจะเปลี่ยนตัวเขาออกเขาคือสุดยอดผู้นำ Shot เด็ดสุดของเขาก็คือวินัยฮะโค้ชฟลิกบอกกับเราว่าหลังจากเกมที่เขาเล่นแบบไร้ที่ติผมบอกเขาว่าน้องพักนะ รู้ไหมเขาทำอะไรหลังจบเกมเขาบอกเขาอยากไปซ้อมต่อผมก็บอกโอเคงั้นเบาๆนะไปยืดเส้นหรือไปนวดไปกายภาพ คุณเด้บอกไม่เอาผมจะจัดเต็มจัดไปโอ้โห ผมอยู่ในวงการบอลมา42 ปีไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ เด็ดยิ่งกว่าก็คือมีคนไปถามเขาว่ารู้สึกอย่างไรที่คนดังนักกีฬาคนรวยคนมีอำนาจเนี่ยถูกบูชาแล้วก็การเชียร์กีฬานี่หลังๆนำไปสู่การแบ่งพวกบ้างก็อ้างว่ากีฬาคือศาสนาบลาบลาบลาจน คนรุ่นใหม่เนี่ยเชื่อว่าความคิดแบบสุดโต่งนี่แหละนำไปสู่การแบ่งสีเสื้อ แบ่งชนชั้น แพร่ความรุนแรงและสร้างสงคราม นักเตะที่ทรงคุณค่าสุดของบาร์ซ่าตอบว่า นักกีฬาที่มีเงินเดือนเกือบ10 ล้านสามารถอยู่เฉยๆครึ่งปีหรือทั้งปีได้อย่างหรูหราสบายๆแต่คนธรรมดาทั่วไปที่ต้องตื่นเช้าออกจากบ้านตั้งแต่7 โมงทำงานทั้งวันกลับบ้าน2 ทุ่มเพื่อจะมีเงินเพียง 40,000 ซึ่งเป็นรายได้ขั้นต่ำในยุโรปเพื่อมาแบกครอบครัวผมไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนๆดูเราเป็นไอคอนอุ้ยไอดอล ฮีโร่หรือ role model ผมไม่เห็นด้วย ผมไม่แนะนำให้สังคมอินกับกีฬาหรือซูเปอร์สตาร์มากไป ฮีโร่ตัวจริงก็คือคนธรรมดาที่ทำงานอย่างหนัก ทำงานสุจริต เพื่อสู้กับชีวิต สู้เพื่อครอบครัวของเขา อ่ะ ไม่พร้อมทั้งเงิน เวลาและอุดมการณ์อย่ามีลูก กีฬาเป็นแค่เกม คนเก่งดังสวยหล่อไม่ใช่ฮีโร่ พี่น้องครับ ชูลส์ คุนเด